สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Maya Hunter นะครับก่อนอื่นก็ต้องขอบอกว่าสวัสดีปีใหม่ในปี 2524 ด้วยนะครับผมก็ขอแสดงความยินดีสำหรับชาว Hunter ทุกท่านที่อยู่รอดมาจนถึงปีนี้นะเพื่อที่เราจะเฝ้ารอได้อ่าน Hunter ตอนต่อไปครับคำอวยพรที่ผมจะให้แก่แฟนๆช่อง Maya Hunter เนี่ย มีเพียงข้อเดียวเท่านั้นเลยขอเพียงข้อเดียวครับไม่ขออะไรมากมายนะขอให้แฟนๆทุกท่านเนี่ยรวมถึงตัวผมด้วยนะได้อ่าน Hunter x Hunter ตอนใหม่ก็คือ 401 พร้อมกันในปี 2567 นี้นะครับผม สาธุ <laughs> ก็อย่างว่าแหละเนาะเราเฝ้ารอกันมานานนะครับแล้วเราก็คาดหวังกันปีต่อปีอ่ะเอาละครับวันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสาร Hunter x Hunter ย้อนหลังในปีที่ผ่านมาว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างดีกว่านะสำหรับคนที่ตกข่าวแล้วก็ไม่ได้ติดตาม Hunter มาแบบช้านานแล้วอ่ะ จะได้พอทราบข่าวบ้างครับเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยนะครับสิ่งที่คนอยากรู้กันมากที่สุดในสากลโลกของ Hunter เลยก็คือ Hunter x Hunter กลับมาเขียนหรือยังคำถามยอดฮิตคำถามโลกแตกครับคนที่ไม่ค่อยได้ตามเนี่ยเขาก็แค่อยากจะรู้ว่ามันมาหรือยังตอนนี้หรือยังหยุดเขียนอยู่ถามกี่ครั้งกี่ครั้งก็ยังหยุดอยู่เป็นอะไรที่น่าน้อยใจมากเลยครับคำตอบก็คือว่า Hunter x Hunter ก็ยังหยุดเขียนชั่วคราวยาวนานอยู่เหมือนเดิมเนาะยังไม่ได้กลับมาลงให้อ่านในตอนนี้ Hunter x Hunter นั้นล่าสุดนะครับที่ลงมาเนี่ยตอนที่ 400 เนี่ยจำไม่ผิดก็ตีพิมพ์ในช่วงสิ้นปี 2565 คิดเอาง่ายๆเลยนะบวกลบคูณหารกันเนี่ยก็เรียกว่าผ่านมา 1 ปีเต็มแล้วครับรวมเล่มล่าสุดเนี่ยก็ออกมาถึงเล่มที่ 35 นะ 36 ก็ยังรออยู่ไม่รู้ว่าจะดองไปถึงเมื่อไหร่ ญี่ปุ่นเนี่ยนะเขาน่าจะไปกันถึงเล่ม 37 แล้วครับและในระหว่างปีที่ผ่านมานะครับมันก็มีข่าวเกี่ยวกับ Hunter โผล่มาบ้างนิดหน่อยๆนะครับแพมๆมายั่วน้ำลายให้เราอยากอ่านนั่นแหละแต่ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายหวือหวาเหมือนกับ cartoon เรื่องอื่นหรอกเนาะอย่างที่เห็นกันอยู่อาจารย์โทงาชิก็เรียกว่าหยุดอัปเดต Twitter ของเขาเนี่ยก่อนหน้านี้ที่จะมาล็อตสุดท้ายอาจารย์อัปเดตรัวๆทุกวันนะครับภาพร่างของเขาและหลังจากนั้นก็หายไปเลยจนเมื่อเดือนตุลาคมนะครับก็มีการอัปเดต Twitter ของอาจารย์โทงาชิอีกครั้งหนึ่งก็น่าจะเพิ่งจำรหัสได้หรือเปล่า <laughs> อันนี้หยอกๆนะครับอัปเดตอะไรบ้างนิดหน่อยให้แฟนๆหายคิดถึงก็ยังดีอะเนาะแต่แกหายไปเลยอะอัปเดต Twitter ของอาจารย์ก็จะมีภาพร่างปริศนานะครับพร้อมกับข้อความว่า start over หรือเริ่มต้นใหม่มาแบบสั้นๆให้ตีความกันเหมือนเดิมนะส่วนภาพเนี่ยก็จะเป็นภาพต้นฉบับครับโดยที่ยังไม่เห็นอะไรมากไปกว่ากระดาษต้นฉบับของแกนั่นแหละครับเราจะตีใจความได้ว่าอาจารย์ธงอาชีเนี่ยกลับมาเขียนต่อหรือกำลังเขียนอยู่นั่นแหละจะยังไงก็ช่างนะครับอย่างน้อยเราก็ได้รู้ว่าอาจารย์แกกำลังเขียนอยู่ครับ และก็น่าจะเป็นตอนใหม่ 401 หรือเปล่าหรืออาจจะเป็นตอน ใหม่กว่านั้น เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยมีข่าวออกมาว่าอาจารย์เขาเขียนตอนที่ 401 จบไปแล้ว อันนี้ผมไม่มั่นใจนะ ต้องย้อนกลับไปดู เอาเป็นว่าแกกำลังเขียนอยู่นั่นแหละครับ เขียนเขียนหยุดหยุดตามสไตล์แกนะ เพราะว่าแกมีปัญหาด้านสุขภาพครับ เผื่อใครไม่รู้ ต่อมานะจำไม่ผิดมันจะมีการจัดนิทรรศการ เกี่ยวกับ cartoon ของอาจารย์โทงาชิด้วยนะ ที่ประเทศญี่ปุ่นนั่นแหละครับ ก็อันนี้ผมไม่ได้ไปนะ แค่อ่านข่าวผ่านๆมาก็เป็นอะไรที่น่าสนใจอยู่เหมือนกัน ก็น่าจะมีการนำ cartoon ทั้งหมดที่อาจารย์แกเขียนเนี่ยไปจัดเป็นบอร์ดนิทรรศการให้เข้าชมกันครับ ต่อมาในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็ มีจดหมายจากอาจารย์โทงาชินะส่งมาที่รายการทีวีในญี่ปุ่นครับ ก็เป็นที่ฮือฮาเป็นอย่างมากเลย เรื่องของเรื่องก็คือรายการทีวีหนึ่งเนี่ยได้เชิญแขกรับเชิญนะที่เป็นเหมือนแบบวงไอดอล และหนึ่งในนั้นนะเป็นแฟนของ Hunter x Hunter ครับ เป็นแบบว่าแฟนตัวยงเลยครับ มีของสะสมเกี่ยวกับ Hunter มากมายนะ ทางรายการก็เลยจัดแจงนะครับ ให้แขกรับเชิญคนนี้ได้เขียนจดหมายสอบถามนะ แล้วก็ส่งตรงไปถึงอาจารย์โทงาชิผู้เขียน Hunter x Hunter เลยครับ เป็นอะไรที่น่าสนใจเป็นอย่างมากนะ หลังจากนั้นก็ได้จดหมายตอบกลับมาจากอาจารย์ด้วยนะครับ ใจความเนื้อหาในจดหมายเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็เป็นการพูดถึง Hunter x Hunter นั่นแหละ แขกรับเชิญก็จะมีการถามวิธีการคิดการเขียน Hunter ความรู้สึกอะไรพวกนี้ครับ ต่างๆ นานาเนาะนู่นนี่นั่นก็ว่าไปแต่จุดที่น่าสนใจเนี่ย อาจารย์แกมีการเปิดเผยรูปแบบฉากจบของ Hunter x Hunter นะ ซึ่งมันก็เป็นเพียงแค่หนึ่งในหลายรูปแบบที่แก คิดเอาไว้ cartoon ระดับเนี้ยแน่นอนว่าจะต้องมีการคิดฉากจบเอาไว้แล้วครับ อาจารย์แกมีพล็อตเรื่องหลักๆเนี่ยอยู่ในหัวเนี่ยไปจนถึงตอนจบอยู่แล้วเนาะและฉากจบมันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากนะ อาจารย์แกก็เลยวางรูปแบบฉากจบเอาไว้แบบหลายๆ รูปแบบเลยครับจำไม่ผิดมีประมาณ 3-4 รูปแบบเลย และจะมีอยู่หนึ่งรูปแบบที่อาจารย์แกคิดว่าน่าจะไม่ได้ใช้อะโละทิ้งไปแล้วครับ ก็เลยพอที่จะหยิบยกมาบอกกล่าวกันได้ ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นการ spoil อะไรขนาดนั้นนะเนาะผมเคยทำคลิปเอาไว้แล้วนะครับ ก็ใครไม่เคยดูกดเข้าไปดูได้นะ ที่ลิงก์ด้านบนละกันจะทิ้งไว้ให้ เกริ่นคร่าวๆก็คือฉากจบจะเป็น time skip ไปถึงตอนที่กรเป็นปู่ไปแล้วครับ แล้วก็มีหลานที่เป็นเด็กผู้หญิงนะ แล้วก็รู้สึกว่าจะมี พละกำลังหรือว่าความสามารถคล้ายๆกับกรหรือจินเลยครับ ก็เป็นอะไรที่ผมผิดคาดไปนิดนึงนะ แต่ผมเคยคิดว่าฉากจบจะเป็นตอนที่กรหรือว่าขี้รัวอะไรพวกนี้ โตเป็นวัยหนุ่มครับ แล้วก็เป็น hunter ชั้นแนวหน้านะ มีการไปคุมสอบ hunter อะไรพวกเนี้ย แต่อันนี้มันข้ามไปเลยตอนที่กรนั้นกลายเป็นปู่คนไปแล้วครับ แก่กว่านั้นเลย จากกระแสข่าวตรงนี้นะครับ ก็ทำให้บางสื่อก็นำไปเล่นข่าวกันแบบสนุกยกใหญ่เลยเนาะทำให้คนอ่านบางท่านเนี่ยก็เข้าใจไปว่า Hunter x Hunter กำลังจะจบแล้วจริง ๆ หรือเปล่า หรือโดนตัดจบในเร็ววัน ก็มีการจั่วหัวเรียกแขกกันไปตามสไตล์นี่แหละครับ เป็นเรื่องปกติครับ เพราะไม่ว่าจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับ Hunter x Hunter ถ้ามันมีข่าวออกมาเนี่ยมันค่อนข้างจะขายได้ และคนก็ให้ความสนใจอยู่แล้ว อันนี้ก็ไม่ได้คิดเข้าข้างตัวเองนะแต่ผมว่าแฟนๆ Hunter ที่แฝงตัวอยู่กับ cartoon เรื่องอื่นเนี่ยก็มีค่อนข้างเยอะนะครับที่บอกว่าแฝงตัวก็คือเขาเป็นแฟน cartoon เรื่องอื่นน่ะแล้วก็เป็นแฟน Hunter ด้วยแต่ Hunter Hunter มันหยุดเขียนยาวนานไงตอนนี้ก็เลยไปตาม cartoon เรื่องอื่นนะครับไม่ได้แสดงตัวแต่พอมีข่าว Hunter กลับมาเนี่ยคนกลุ่มนี้ก็จะเปิดเผยตัวตนนะครับผมจะเรียกว่าพวกนี้เป็นแฟน Hunter นอกเครื่องแบบ <laughs> อารมณ์มันสายลับเลยเนาะหรือว่าเพื่อนๆเนี่ยมีใครเป็นอย่างที่ผมบอกมั่งลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยแล้วกัน แต่สำหรับส่วนตัวผมเนี่ยเรียกว่าเป็นแฟน Hunter แบบออกหน้าออกตานะไม่ได้หลบซ่อนหรือว่าแฝงตัวใดๆทั้งสิ้นครับก็จะเห็นว่าผมก็ยังตาม Hunter อยู่เรื่อยมานะครับแล้วก็อัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ Hunter Hunter อยู่เรื่อยๆเลยครับไม่ได้ห่างหายไปไหน สรุปเลย Hunter Hunter ยังคงเขียนเขียนหยุดหยุดอยู่ครับหรือจะบอกว่าหยุดเขียนชั่วคราวมาประมาณ1ปีละ แล้วก็ยังไม่มีข่าวว่าจะกลับมาเมื่อไหร่นะเราก็ลุ้นกันไปนะครับเรียกว่าปีต่อปีแฟนๆ Hunter ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปครับเหมือนเดิมหรือใครจะบอกว่ารอไม่ไหวแล้วอะไรทำนองนี้ก็อยากให้คิดดูดีๆนะครับว่าคุณก็รอแบบนี้มาจนน่าจะชาชินแล้วอะซึ่งรอต่อไปอีกมันก็ผมว่ามันก็ไม่ได้เสียหายอะไรสักเท่าไหร่ครับแล้วก็แน่นอนครับช่อง Maya Hunter เนี่ยก็น่าจะเป็นช่อง YouTube เพียงช่องเดียวที่เฝ้ารอการกลับมาของ Hunter Hunter แบบใจจดใจจ่ออยู่เหมือนเดิมนั่นแหละครับที่ผ่านมาก็แสดงให้เห็นแล้วนะและผมเองก็คาดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในปี 2567 นี้ผมจะได้อ่าน Hunter Hunter ตอนใหม่นะครับผมคลิปนี้ก็มาสวัสดีปีใหม่แล้วก็อัปเดตข่าวสารแล้วก็ย้อนพูดถึงข่าวสารเกี่ยวกับ Hunter ในปีที่ผ่านมานิดๆหน่อยๆแล้วกันก่อนจากกันไปขอบอกก่อนนะครับว่าช่อง Maya Hunter ของเรานั้นในปีใหม่นี้ก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบใหม่ด้วยนะครับผมอาจจะไม่ได้ทำ Hunter Hunter เพียงอย่างเดียวและผมอาจจะมีคอนเทนต์เนื้อหาอื่นๆเสริมแทรกเข้ามา เรียกว่าเป็นคอนเทนต์ทำระหว่างรอ Hunter แล้วกันส่วนจะเป็นอะไรยังไงนั้นก็รอติดตามแล้วกันนะครับและถ้าใครมีไอเดียอะไรอยากให้ผมทำคลิปอะไรยังไงก็ไปคอมเมนต์แจ้งเบาะแสได้ที่ Fanpage XSIX สมาคม Hunter นะลิงก์อยู่ด้านล่างครับ สำหรับวันนี้ ผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ